คักคักคักน้ำโคกคุณก็ใต้ลงป่าอยู่ ได้ปะนะ
เอาตรงลงไปกวกจ้า
ปลายังกันนะปลายังกันนะ ปวดไหลปลาไหลลวดกัน ฮะ คักคักพี่น้องปูน แหมไหลลวดฝ่าเลยเอาถ่ายรูป
แหมน้ำท่วมโคก น้ำไหลไฟสว่าง
ไม่เห็นสว่างเลยแบบ
โอ้โห นี่มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ไปย่าเฉย
เอาน้ำท่วมเก่าเมื่อพวง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ในระบาดเนี่ย
ไปเดี๋ยว โอ้
โอ้แต่นี่
เขาลมละปัง เนี่ย ไอ้ อ้าวลมโหมแล้ว อยากจะได้เกี่ยว
เอาไปเก็บไปนานเลยก็พอ
รู้ อ่านแม่งเกิด
แตก นี่แตกต้นลงไปน่ะ แม่เบื่อด่างอ่ะ
ขาวโบ๊ะ
ได้ปลากับบ้านเขาเด้อ
ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ
โอ้โคตรโหด
โอ้โห ชิว
ป้าอ่อยป้าอ่อย โอ้ยโดนมีนายพ่อมึงเลยแซม บอกเสียงมึงอย่าปิดตกนะ
โอ้
มึงอย่าปิดตกนะ หนู
พ่อเบรกแรงเกิน
เบรกยังแห้งแกะ ระวังระวังดีๆน้องดีๆ แม่หลุม
ขึ้นไปได้
ทางคุณพิษยังไปทางคุณพิษนะ
อยู่ใส่
ยังไปฟังคุณเราไปอยู่หมองต้นหมองยูคานั่น
มา
คุณอยู่หมองต้นยูคา
แซม
ยังหลอกได้ยังบ่
จับเองจับเองจับเอง
โอ้ฝนมาแล้ว น้ำปลามาพี่น้อง ยอมตรง ได้ปะ
ว่าท่านไหน เกิดแล้วมามัดใส่ซองมัดก็ได้แล้วหนามันแข็ง
ขอภาพหน่อย นี่เด็กยังสลับปลาซิวหน่อย
ขึ้นมาขาม
ไปพุ่มโดดหน้าแม่ทุนพุ่ม โดดหน้าแม่
โอ้หามันไปไหนวะ
โอ้โหสุดยอดเลย คุณ มีปลาเบือนป่ะเนี่ย เออคักว่าพี่น้องไม่เคยพอแบบหนีมาโดนแล้ว ตกมือเดียวได้เห็นผลเลยครับวันนี้ ถึงจะเศร้า ทีมงานหาปลา
ทีมงานหมด ดูแล้วแม่ง มันลึกมันใจเถอะ ทำไมมันตื้นแท้
แม่คักว่ะ ล้นลามเลยพุ่นนะ โอ้ยพ่อเลยพี่น้องเอ้ยแล้วพ่อ
อู้ดูแสง
ขึ้นมา
เป็นหน่อยเท่าใหญ่เขาตะพ่อนี่
โอ้
มดมด มดมด
แสงมุด
ระวังยางคุ้มกำกำเลยคุณ คักว่ะ
กูใส่รองเท้ามาไม่ได้ใส่มาแม่งก็ล้นของปลาตูดใช่นี่
อย่ากระโดดเรือเออ
เนี่ยตรงนี้แม่งก็เล่นได้แต่มันยาก แต่ไม่ควรเล่น
โอ้ไหลเลยครับ ไหลแห้งไหลแห้งเลย <laughs> โอ้ถึงน้ำเพิ่นมีแห้งอ่ะ ลงเลยลงเลย ไง ในน้ำเลย น้ำปุ๋ยน้ำจีเปื่อยเลย น้ำปุ๋ยน้ำยา เป็นไงเย็นปะ
ดีใจดีใจดีใจตรง
เย็นปะ
มือแตะแตะ มือแตะแตะ ในป๊าด ป๊าดบอกกูดิ นู่นป๊าดมา
เป็นไง
ป๊าดบอกดิ น้ำเยอะป๊าดมาเถอะ
ยามตรงยามตรง ยามตรงยามตรง ไปทางไหนได้ ได้ป่ะป๋าได้ป่ะ โอ้ยหมดไหมครับเทเลย ระวังเด้อหมดอ่ะ
หมาไม่ใส่ดอกนี่ก็คือเยอะ
น้ำกอดขอบว่าแซม
นะ
มีน้ำรั่วด้วย
โอ้ยคันหมดงามแดง
พ่อผมได้ปลาแล้ว
ใส่
ตรงที่มันมีแต่ขี่กระเบื้อ
ปลาเข็ง
ไม่ได้ปลาเข็ง
น้ำมาที่ใส่วะ
ใส่ เอาแซมสูงใส่
ไม่ได้ดอก ย่างไปไม่ก่อน
มันหลอด
อยู่ใส่
ค่อยมานั่นไม่
มาที่ใส่
อันหัวใหม่จะก็มาไทยเนาะมาเต็มมันนี่ก็รออยู่
โอ้ยมันมากำน้ำอยู่เลย
ตาย
ฝุ่นมันหุ่นไหลรัวไหลลวง
ที่ได้หลายเห็นมันก็หล่นไปสุดว่าน้ำมันไหลเนาะ
ก็ได้มองลิ้นน้ำ
หูนมาที่ใส่เบิ่ง
ใส่ มันหัวนี่เลยนี่นี่หากไม้นี่
สอด
เปียกเบิดต้นเนี่ย เว้ย คุณย่างไปทั้งคุณนกก็หมูได้แน่นกลางกับใกล้พ่อ
โอ้น้ำโคตรสวย
ฝุ่นอยู่ฝุ่นอันนึงไง
หัวใจขาดอีกก็น้องหมูนอน
เขาเดินทางวนเรื่องวนทางเนี่ย
น้ำมันเป็นต้นไม้ค่ะ
อยากไม่หัวเลย
คักพี่น้องคัก ตกอยู่ 2-3 ชั่วโมงได้ผลเลยโอ้ยหมดงามแดง ยังคันเลยนี่
แจ๊บ
จับพัน
ไป
ไม่
เร็วเรื่องมันตรงไหนตรงไหนดอกต้องมาเท่าไหร่นะ
โอ้ยเยอะ
ก็จีบแบบรักษาเท่าไหร่ดอก หมดแดงเนี่ยน้ำเขาอ่ะดูจะไปพา
โอ้มีแต่หมดงามแดงไงวะคันเบิดแล้ว
มา ขึ้นฝั่งก่อนแล้วเลย
ค่อยๆเจียม
กูได้ปลาเลียน
แจมกระตุกกันเทียนะ
เนี่ยหมดงามแดงเนี่ย
หัวเลยนะเนี่ย
หมดมันหนีน้ำเนาะ หาเกาะทั้งหยอด หญ้า
ไม่เจ๊ บอกแล้วนานนี้เลย
ป้าดบ่เคยเห็นว่าน้ำล้นป่านนี้เทียเด้
เนาะ เว้ยที่ตะโดดนี่
มีแค่ว่าแค่มันเหี่ยวของมันก็อยู่ มีแค่ว่ามันล้นคันแท้แน่ซื่อๆมันบ่คิดว่าป่านนี้หยัง
ไม่ค่อยลึก
ผักแม่เว้ย
โอ้ยหมดงามแดงเต็มเลยคุณ มันจะหมดงามแดงเลยเว้ย
อย่าเคียมอย่านั่น
เล่นน้ำเลยปะ
แถมหมดงามแดงได้นะตัวระวังได้นะ
มุดเห
เดี๋ยว อุ้ย
ว่าไปทางนี้มันไหลอย่างเดียวเลยอ่ะ
มึงทั้งหมดโอ้ยังคันเนี่ย
เดินใหญ่ตรงนี้อ่ะ
เรื่องคุณ
อุ้ยแล้ว
โอ้นี่มันไหล
หมด
โอ้
บอกมันมีมูแล้วบัดเนี้ย
มาไป มา
ไหลลวดถนนไหลลวด
ไหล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 
กันเทียนะ หมดแล้วล่ะหมดได้แล้ว
น้ำแล้ว
เป็นคนใจเนี่ย
มดมาแซม
หมดเยอะเนาะ
กูด่ะหมดอ่ะ
ไปก่อนเลยป่ะ มันไหลอย่างเงี้ยทางนี้ไม่ค่อยไหลเลย
วาย
โอ้ยทางนี้มีมด
แม่ได้บ่นั่นนะ
มีป่าปะ
โอ้ยโหคุณแม่หมดกันนะ มาเฮ็ดที่สวยที่ซาแล้วมามื้อนี้ได้ว่าน้ำไหลบ่เนาะมาเฮ็ด
เนาะ มาก้อนฝนเนาะ
เข้ามาตอนนั้นแม่
อ่ะตรงใส่พูดพี่น้องโอ้ยกำปือเลยฝนเห็นป่าวะ
บ่ได้คิด คุณน่ะ
ยังไงปลา
เอา
จะกันลงนี่ โอ้ยมันคุณ
น้ำบวกแคมแม่โอ้ยมันจะคุ้นจะได้พูดนะ
มันคุณก็ลงทางใต้ก็ลงทางเทิง มันคุณ
ไหลไหลไหล
ลงไปไหน
ตาย
เออผมแซมอะไรหมดเลยหมด
ส่องคุณใส่
ไหนหมดแหว
นี่มันกำแดง รูปออกรูปออกขาเนี่ย โอ้โห
ไปดิแซม
อย่าพอคนเด้ออย่าพอพูดเด้อนั่น
ถึงแล้วเด้อแซม
เอาแกมาถือธงไอ้ป้าเบิ่ง
โอ้ยหมดพี่น้องไง
นี่อย่าพอคนเด้อ
หมดงำแดงแล้วครับ
ถือธงถือกระบะถือธง
ตายแห้งหมดถือกันก็บนงำแดงอยู่
แม่มันเสียมตะอ้าวตัวนี้สู
ตาย
คนน่ะ
ตอนนี้ขามไปได้เนี่ย
มันข้ามไปยังพุ่นน่ะย่างเว้ยมันกินได้บ่
เดินมาเงี้ย
อะไร
เดินมางี้
มีปากท่อที โอ้ยหมด
เพิ่ม
ต่อไปตอนไหนอ่ะ
เอา
เอาได้บ่นี่
เดี๋ยวนี่
มีบ่ล่ะบ่สมรอยน้ำบ่
มีปลามีปลาวู
หมดลายครับ หมดงำแดงพี่น้อง
แม
โอ้ป่ลาซิวครับโทษ
ตักเด้อสู
ก็ปลาเข็งหน่อย
ที่สวยเนาะ
ปูนเต็มถุงเลย นี่ปลาจ้อมปลาเจ้าในมู่นี่แหละพี่น้องไง
ตัก
ยิงก็ตำหงกับคัก
ตักใส่พวก
เดินหนี
ตรง มันแกเหยียบเขากูก็เลยสิสู
โอ้คักคักคัก
ปวดก้นหรือว่าภูมิเดี๋ยวปวดอันนี้บ้าง
โอ้ยคันหมด
ที่ปวดเทลงปุ๋ยได้ป่ะสู
ไม่ได้ดอกเยอะขนาดนี้
แล้วจะขวมใจเลย
นี่สิโอ้ใช่ป่ะ
ได้ดอก
เดี๋ยวเตรียมลงก่อนนะ
โอ้ยคัน
ถ้ากูไม่ได้ทีตกหายมั้ง
เอาลงกับตามึงลงเอาลงปุ๋ยลง ได้ป่ะ โอ้ยสูสีตั้มสูเฮ็ดสูของกูเฮียซะแล้วเนาะ
ไอ้แซม
มันจะออกมาแล้ว
เอาตักตักตักว่าหันใจป่ะ
ตักดิแซม
แต่ถ้าใครป้าตักเองก็ได้มะ ตักเป็นบ่
โอ้เฮียเฮียด้วยนะ ปลาน้อย ปลาน้อยสำนี่นะมันบ่ใหญ่กว่านี่หรอกมันเป็นปลาคือกันว่าปลาลงเนาะ ลูกปลา ปลามันน้ำน้ำ
ไม่ได้ปลาพวกนี้เนาะ
เด้ปลาเข็งอ่ะ
เยอะเหรอวะ
เดี๋ยวให้มันเหลือน้อยๆก่อนค่อย มันไหลไปนู่นหมดแล้ว
ก็แค่ไปไหน
มันจะลงมองคอมัน
แค่ไปยังไงเนี่ยแค่ไปทั้งเฟซบุ๊กเลย
นี่เมื่อกี้มีลูกปลาดุกด้วยแซม
ไม่ต่อจริงๆเลยวะ
ก็เติม เล็กหน่อย
อะไร
เก็บงาออกสีนั่นเลยลูกหลาเอางามันนี่ออกน้ำได้ไหมเก็บตีนเนี่ย
เยอะแท้
เดี๋ยวกูจะไม่ได้มาสอบว่าอีก
ตอนนี้กำลังถ่ายทอดสด
ปลาคอ
วิธียามตรงนะครับพี่น้องครับ ยามดังเขียวเนาะ เป็นน้
ปลาคอลูกปลาคอเยอะมาก
เฮ้ยเจอลูกปลาดุกแล้ว
ำแรกก็น้ำมา ตกวัง2 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ
มึงอ่ะเอาลงดิ
เก็บไว้นะดอกอยู่
ปล่อยดึงดิ
ประมาณ3 ชั่วโมงก็ตกทีนี้ก็เกิดน้ำปลา น้ำจากข้างบนไหลลงมาพุ่นลงจากป่า ก็น้ำไหลลวด
เก่งงามครับ อู้ปลาเข็ง
ปลาหน่อยกำลังถือตรงนี่กำลังยามอยู่
เฮ้ยปะ
ไฟฟ้าครับยามมาบ่ได้ผมก็เล่นน้ำลมดำๆ
มาบ่ได้ดอกงานทำนี้งานมันโตกันเท เดี๋ยวบ่เห็นมา
เซมตก3 4 รอบ
ตัวฟันน้ำเท้าไปออกมา
แหม ยามเดียวพอเลยเนาะมีการอันพุ่นตึงๆมีวะน่ะ
ไหลน้อย จากเราใส่จากอันนี้บุเนี่ย
มีต้องมีแม่งตึงต้องมีไหม
มันจะมีทอหมองนึงเราใส่ทั้งมีด่างคู่กันบ่
นั่นเลยสิข้ามตรงนี้ได้สักเพิ่ง
ดีตาเรามาใส่ตอนนั่นเด้เนี่ยตอนแรงตอนนั้นฝนน้ำบ่ไหลขน้ำไหลเครียดไอ้ขี่ขี้ขาวแต่เดียว
ว่ามัน นี่แบต เบิดโลนเนี่ย
มันเฮ็ดบ่ได้ดอกดีท่าที่ตัวแล้วมาเฮ็ดตะเฒ่าตัวนะ
เจ๊
แล้วมาเป็นตาไปต้องด่างบ่นอ เพราะว่าน้ำมันไหลเพราะแลบๆที่ตัวว่าสิดอก ว่าไหลเพราะแลบๆเราก็มาเฮ็ด มันไม่เฮ็ดบ่ได้ดอก
ไม่ได้เลย
มันที่ตรงกูว่ามันตกที่ตรง มาเด้อตัว แม่มันบ่ได้ดอก
โอ้ยคันแข็ง
คือพ่อพูดเลยลาบไปตั้งแต่สุดล่อง
บ่เหลือแล้ว
เหมือนเครื่องบินเลย
เลยลาบไปพุ่นลง
ตก
เราต้อง
มันไหลหนีบ่ทันมันก็ลาบลงไปพุ่น
โลกเลยเหรอ
รีบพัดหน่อย
น้ำโขงท่านมาสิเด้นี่
เจนมาเต็มล้นเต็มร่องเลยน่ะไปบ่มาไหลลิบๆเด้
จะพัดหน่อย
โอ้เอาไปเช็คมันเป็นบุกเอาไปเช็คบุกเขาดูเป็นไม่เสียบ่ดอกปะ ไปเช็คประเดี๋ยวไปเช็ค ตัวน้อยก็บ่ต้องไป
สี่ก็มี
ว่า
กำลังเจอเลย
ถือน้ำไม้บ่แม่นตะป่านะคนก็ถือน้ำไม้ก็ตื่นมา
ดีใจ
ปวดอ่ะ เอ้ยบ่เคยพอนั่นแหละหลายๆรอบปีเนาะ
ต้องดัง
แล้วก็ถือน้ำไม้หาวกันป่า มาแม่
ลงไปรอตรงนั้นเนี่ย
ไปเลยนี่
ไปขึ้นมาเอา
ไปเอาผม
ไปเดียว
เบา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 
โอ้ยล้อหมุนเดี๋ยวระวังลูกฉันได้ขึ้นเลยล้อหมุนเลย ขึ้นได้บ่
วันนี้ร้านยากเติมน้ำรถจอดที่พี่นะโป้งโป้งโป้งรถเลยสิเหรอ
โอ้
มันมา
แค่ยศจงก็ไม่ให้เลยนะ
จังน้อย จังน้อยก็มาหลายกว่านี้เลยเนี่ยน้ำก็ทันมาด้วยเนี่ย
มันกำลังมามันกำลังไหลมา
โอ้คนขึ้นพวกโอ้ลังขึ้นพวก
วังหนึ่งว่าท่าน